คำว่าคนดีกับคำว่าคดีเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวนะ
เฮ้ยชอบคำนี้
ใช่
คนดีกับคดีใช่
คนดีกับคดี
ถ้าหนูจะอยู่ในคนดีก็กลายเป็นคนดี ถ้าหนูไม่อยู่ก็หนูก็กลายเป็นคดี คือเลือกฝั่งให้ถูก
อือฮึ
อืม
เราไม่ได้ว่าเราถูกต้องดีเลิศประเสริฐศรีแต่สิ่งเรื่องนี้เรามั่นใจว่าเราทำถูกต้องแน่นอน
ครับ
ใช่
100%แล้วก็เราเคยเตือนแล้วว่าระหว่างเป็นผู้ต้องหากับเป็นพยานเป็นอะไรเงี้ยกลับใจกลับฝั่งมาดีกว่า
ใช่ ๆ คือตอนนี้บอกนะ พยายามบอกคนกลางว่าเฮ้ยพี่พร้อมบินไปคุยที่สุราษฎร์กับคุณหมอนะ
อื
อือฮึ
ม
คืออยากให้เขามา
ก็คือเปิดใจแล้ว
ใช่คือที่ผ่านมาช่างมัน
เปิดใจ
มันเป็นอดีตไปแล้ว
อืม
แต่ถามว่าณปัจจุบันถ้าคุณตาสว่าง
อืม
อืม
คุณเห็นแล้วว่ามันผิด
อืม
คุณออกมาให้ข้อมูลเขาถึงบอกว่าเป็นพยานดีกว่าเป็นผู้ต้องหา
ครับ
คือ
เราพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้คุยอยู่แล้ว
สำคัญเราไม่ได้โกรธเกลียดเป็นการส่วนตัว
ใช่
พวกเราไม่ได้ทำว่าโอ้เกลียดคนนั้นไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไป
โอ้โฮไม่ใช่ล่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ทำด้วยหลักการเนี่ยมันของเขาเนี่ยทำไม่ถูกคือมันกลายเป็นลัทธิบูชาเด็กไง
อือฮึ
ที่ในต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยเวลาทำอะไรกับเด็กเนี่ยมันจะต้องเซนซิทีฟรัฐต้องไวมาก
อืม
อืม
ต้องแยกถ้ามีปัญหาแล้วเตือนไม่ฟังต้องแยกพ่อแยกแม่ไปบำบัดไปดูแล
ครับ
อันนี้จริงจังเลยนะแล้วคนที่ช่วยเหลือเนี่ยก็ต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัดอันนี้ไม่ใช่ปล่อยมา6
ต้องโดนหมดอะ
เดือนปล่อยต่ออีก3 เดือนกว่าจะเริ่มใหม่ process อีกว่ากันไปเพราะฉะนั้นงานนี้ต้องมีคนผมว่าภาครัฐเนี่ยอาจจะต้องเดือดร้อนสักหน่อย
อือฮึ